สนับสนุนรายการโดย น้ำปลาแท้ตราชูรส น้ำปลาแท้เกรดพรีเมียมสูตรโบราณ จัดจำหน่ายมานานกว่า เจ็ดสิบ ปี ผลิตจากการหมักหัวน้ำปลา ปลากะตักนานกว่า สิบแปด เดือน ทำให้มีรสชาติที่มีความเค็มนัว คงรสชาติดั้งเดิมของน้ำปลา และมีกลิ่นหอมชวนน่ารับประทาน เป็น rare item เครื่องปรุงลับของร้านอาหารชั้นนำในประเทศไทย รับรองคุณภาพด้วยมาตรฐาน จี เอ็ม พี และฮาลาล จำหน่ายกล่องละ สี่ ขวด ราคา หนึ่งร้อยยี่สิบ บาท และกล่องละ สิบสอง ขวด ราคา สามร้อยหกสิบ บาท สินค้ามีจำนวนจำกัด สนใจติดต่อสั่งซื้อได้ที่ ไลน์ ไอ ดี แอท แม่ครัว หรือสแกน คิว อาร์ Code ที่หน้าจอได้เลยค่ะ
คุณกำลังฟัง พาเที่ยวเลี้ยวไปหลอน รับฟังได้ณบัดนี้ คุณชาติสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ สวัสดีปีใหม่ครับ
สวัสดีปีใหม่ครับ สบายดีนะ
สบายดีครับ
โอโอเค มาเข้าเรื่องกัน เรื่องราวเป็นไงเชิญครับ
ก็ก่อนอื่นก็สวัสดีนะครับทุกคนทุกท่านนะครับ ทีมงานนะครับผม พาเที่ยวเลี้ยวไปหลอนนะครับ แล้วก็ เอ่อ อย่างงี้ดีกว่า
อืม
นะครับ ปีใหม่นี้ปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นะครับ เอ่อ ก็ขอให้ทุกท่านนะครับคิดหวังสิ่งใดก็ขอให้สมปรารถนา
อืม
เงินทองไหลมาเทมา ขอให้สุขภาพแข็งแรง อย่าเจ็บอย่าป่วยนะครับ
อ่า เช่นกันนะ
ครับ
ครับ
เอ่อ เรื่องที่ผมจะเล่าต่อไปนี้เป็นเรื่องที่ผมได้ยินมาจากป้าคนหนึ่ง
อืม
ซึ่งรู้จักกัน แล้วก็ผมฟังเนี่ยมันก็ไม่ได้เป็นเรื่องน่ากลัวนะครับ
อืม
แต่ผมรู้สึกว่า เออ เรื่องเนี้ย ถ้าเอามาเล่าอะมันเป็นข้อคิดแง่คิด ให้หลาย ๆ คนที่อาจจะเจอเรื่องพวกนี้อยู่ก็ได้ แต่ตัวเองไม่รู้ว่า อ่า ตัวเองเจอ
ครับ
นะครับ คือต้องถามอย่างงี้ เอ่อ เชื่อเรื่องการบูชาวิญญาณของบรรพบุรุษกันไหมครับ?
อ่า เชื่อฮะ
อา คือแถวภาคเหนือของประเทศไทยนะครับ
ครับ
มันจะมีชนเผ่าที่เป็นชนเผ่าชาติพันธุ์ ผมยกตัวอย่างเช่น เป็นม้ง เป็นย้าว
อ่า
เป็น อ่า อีก้อ เป็นอะไรก็ว่าไป
ครับ
คือเขายังไม่ได้นับถือศาสนาพุทธนะครับ แต่เขาจะเรียกว่าการนับถือผี
อืม
นะครับ การนับถือผีที่นี่ ก็คือไม่ใช่นับถือผีที่ไหนก็ได้ หรือใครก็ได้ที่ตายแล้วเป็นผีนะครับ
อืม
คือการนับถือผีบรรพบุรุษนั่นเอง
อ่า
ที่ผมปูเรื่องแบบนี้ก็เพราะว่าในเคสเนี้ยมันคล้ายๆกัน แต่มันมีความน่ากลัวมากกว่านั้นนะครับ เริ่มเรื่องเลยคือผมตั้งชื่อเป็นลุงเอกับป้าบีแล้วกันนะครับ
ครับ
คือสองท่านเนี้ยแต่งงานกันมาหลายปีแล้ว แล้วทั้งคู่เนี่ยฐานะดีมากนะครับ แต่ อ่า ฝ่ายผู้ชายเนี่ยมีลูกติดมาด้วยหนึ่งคนเป็นลูกสาวนะครับ
อืม
ฝ่ายหญิงเนี่ยไม่ได้มีลูกให้กับฝ่ายชายซึ่งเป็น อ่า ครอบครัวใหม่
ครับ
นะครับ ลุงเอกับป้าบีเนี่ยก็อยู่ด้วยกันมานานเลยนะครับ จน อยู่มาวันหนึ่งเนี่ยมีญาติบอกว่า เฮ้ย เอ่อ พี่ ๆ กลับมาที่บ้านที่จังหวัดหน่อยได้ไหม คือพอดี ยายคนสุดท้ายที่ของบ้านหลังเนี้ยแกเสีย
อืม
ซึ่ง มันต้องตกทอดมายังญาติน่ะครับ
ครับ
แต่กลายเป็นว่าบ้านหลังเนี้ยไม่มีใครเอาเลย เป็นลุงกับป้า
อืม
ที่ได้รับสิทธิ์นั้นมา
ครับ
เล่าว่าเป็นบ้านไม้สองชั้นเก่าแก่โบราณนะครับ คือป้าบีแกเล่าว่า แกเข้าไปในบ้านเนี่ย บ้านหลังเนี้ยคือ โอเคอะ มันเป็นบ้านเรือน เรือนไม้แบบเรือนไทยโบราณนะครับ สไตล์แบบว่า อ่า คนมีฐานะหน่อยนะครับ แต่ก็ไม่ถึงกับว่าเป็นขุนน้ำขุนนาง
อืม ครับ
นะครับ คือบ้านดีมาก ถ้าเข้าไปอะครับ คือนึกถึงเครื่องเล่นแผ่นเสียงรุ่นเก่า ๆ ที่เป็นเหมือนลำโพงโบราณ
อา
ๆ อา นะครับ อ่า ทีวีธานินทร์
อืม
ทรานซิสเตอร์ธานินทร์ ไม่รู้ว่าเด็กสมัยนี้จะรู้จักไหม
ยุค เก้าศูนย์ นั่นแหละ เก้าศูนย์
อาใช่ครับ
แปดศูนย์ อืม
ใช่ ๆ เป็นยุคนู้นเลยแผ่นเสียง อ่า เฟอร์นิเจอร์ทุกอย่างคือตกเต็ก แบบ อ่า โทษทีครับ ตกแต่งเหมือนคนสมัยนู้นน่ะ
อืม
ด้วยความที่ บ้านเนี่ย มันก็เก่าแก่ดูโบราณนะครับ แล้วก็ญาติพี่น้องก็ไม่ได้มีใครสนใจ ก็กลายเป็นทรัพย์สมบัติของลุงเอกับป้าบี
ครับ
แว็บแรกที่เข้ามาในบ้านหลังนี้เลยอะครับ บรรยากาศมันดูเก่าแก่ มันดูหลอนๆ
อืม
ก็สำรวจไปทุกห้องนะครับ ก็คือยังใช้งานได้ปกติ ห้องยังโอเค อ่า พวกหนังสือหนังหาตำรับตำราก็เยอะแยะไปหมดนะครับ บ้านเนี่ยประกอบด้วยสวนล้อมรอบ ซึ่ง อ่า ค่อนข้างจะมีฐานะเหมือนที่ผมกล่าวไปข้างต้น นะครับ จนป้าบีอะแกเดินมา เปิดห้องห้องหนึ่งนะครับ ผมไม่แน่ใจว่าบ้านหลังอื่นจะมีไหมนะครับ แต่บ้านหลังเนี้ย เอ่อ มัน ในห้องเนี้ยที่เข้าไปอะ มันล้อมด้วยรูปของคนตายที่มันเหมือน
โอ้โฮ
ห้องสี่เหลี่ยม
เข้าใจ
อา
ห้องรวมบรรพบุรุษ
อา ใช่ครับ
อืม
อา อย่างเช่น ทวด
อืม
เทียด ปู่ ย่า ตา ยาย
อืม
นางเอ นางบีชาตะ
เออ
มรณะ มันจะเป็นรูปเหมือนรูปแขวนงานศพอะครับ แต่ว่ามันจะเรียง ๆ ๆ กันอย่างเงี้ยเป็นตับไป ในห้อง คือถ้านึกภาพด้านบนน่ะครับ มันจะเป็นรูป ด้านล่างมันจะเป็นโกศเก็บอัฐิ
โอ้โฮ
นึกนะครับ อย่างเช่น อ่า คุณตาทองมี
อืม
อัฐิอยู่ตรงนี้ คุณยายทองมา อัฐิอยู่ตรงนี้
ครับ
คุณตาทวดทองคำ อะไรเงี้ย คุณยายทวด อ่า ทองอะไรก็ว่าไป นี่ผมยกตัวอย่างนะครับเพื่อให้มันเข้าใจง่าย
อืมๆ อืม
เรียงกันเป็นตับอย่างเงี้ย นะครับ เรียงกันเป็นตับเข้าไป พอเข้าไปปุ๊บเนี่ย บรรยากาศมันก็หลอน ๆ นะครับ
อืม
แล้วก็ป้าบีแกก็ถาม เอ่อ ลุงเอว่า "ห้องเนี้ยมันมีไว้ทำอะไร?"
ครับ
ลุงเอก็บอกว่า "เป็นห้องเก็บของของพวกเก็บกระดูกของคนตายอะเป็นบรรพบุรุษเขา
อืม
มีมาตั้งแต่สมัยนู้นน่ะ ไม่รู้กี่รุ่น ๆ แล้ว แล้วก็ล่าสุดที่คุณยายที่เพิ่งเสียไปที่มอบบ้านหลังนี้ให้ลุงเออะ ก็มีรูปเพิ่มเข้ามาใหม่
อืม
แล้วก็มีโกศอัฐิอันใหม่เข้ามา" อืม คือผมไม่แน่ใจว่า คนสมัยโบราณหรือคนสมัยนี้ เวลามีญาติที่ตายหรือเขาเอาเก็บอัฐิเนี่ย เขาจะนิยมไว้ที่วัดไหม หรือจะนิยมกลับเอามาเก็บที่บ้านเหมือน เหมือนบ้านหลังนี้นะครับ
อืม
อันนี้ อันนี้ไม่ทราบ
ครับ
นะครับ แต่นี่คือสิ่งที่ป้าบีเล่า แกก็บอกแวบแรกที่แกเห็นแกก็ไม่สบายใจ คือโอเคล่ะมันก็มีห้องพระ แต่มันก็มีห้องเก็บอัฐิ ซึ่งแกบอกว่า มัน มันควรจะเอาไปถวายเก็บไว้ที่วัดไหม
อืม
เพราะนึกว่าป้าบีแกเป็นคนกลัวผีด้วยนะ ทีเนี้ยถ้าเล่าแล้วแกก็บอกว่า ชาวบ้านแถวนั้นน่ะ ที่แกคุยนะ วันดีคืนดีเนี่ย คือจะเห็นคนแก่อะครับ นั่งกันเป็นกลุ่ม เป็นกลุ่มในบ้าน
อืม
บางทีก็เดินบ้าง บางทีก็นั่งบ้าง บางทีก็คุย บางทีก็หัวเราะกัน
ครับ
แต่ถ้าเป็นคนรุ่นเดียวที่รู้จักกัน นั่นก็คือคนที่ตายไปแล้วทั้งนั้นครับ
โอ้ย
ก็คือบรรพบุรุษนั่นเอง
เออ ๆ
บ้านหลังเนี้ย แทบจะไม่มีโจรขึ้นเลยครับ
ครับ
ทั้ง ๆ ที่เป็นบ้านที่มีสมบัติอยู่มากมาย มีของเก่าที่แบบขายได้ราคาแพงมาก แต่ปรากฏว่าพอมีโจรมาด้อม ๆ มอง ๆ ทีไรอะ คือมันมีคนอยู่ตลอด ไม่สามารถที่จะเข้ามาถึงตัวบ้านได้
อืม
เพราะปรากฏว่ามันมีเสียงเหมือนคนใช้ชีวิตอยู่ในบ้าน นะครับ ทั้งที่สภาพเนี่ยก็โดนทิ้งร้างมาสักระยะหนึ่ง
ครับ
เรื่องเนี่ย อ่า เริ่ม เรื่องเนี่ยมันเริ่มจากตรงนี้ เพราะว่า ลุงเอกับป้าบีเนี่ย แกอยู่อีกจังหวัดหนึ่ง
อืม
นะครับ แกไม่ได้อยู่ที่นี่ แต่ที่แกกลับมาที่เนี่ย แกมาเพื่อที่จะรับสมบัติ
อ๋อ
รับบ้านหลังนี้
ครับ
ซึ่งเรื่องทั้งหมดมันจะไม่เกิดขึ้น ถ้าป้าบีแกไม่มีความคิดที่จะขายบ้านกับที่ดิน
อืม
หลังนี้ครับ
ครับ
คือ สองคนเนี้ยมาอยู่ที่บ้านหลังเนี้ย ใช้ชีวิตปกติ ทุกอย่างปกติหมด แต่เริ่มเรื่องเมื่อป้าบีคุยกับลุงเอว่า เป็นไปได้ไหมที่เราจะขายบ้านหลังเนี้ยกับที่ดินทั้งหมด
อืม
ซึ่งเรา บ้านเราจริง ๆ อะอยู่อีกจังหวัดหนึ่ง ขายบ้านหลังเนี้ย ขายที่ดินอันเนี้ย ไปอยู่อีกจังหวัดหนึ่งที่เราปักหลักปักฐานไว้
อืม
อา พูดเพียงแค่นี้อะครับ มันเหมือนไม่มีอะไรนะครับ แต่สิ่งที่ป้าบีเล่าตามมา ก็คือหลังจากนั้นไม่นาน แกบอกว่าไม่นานเลย ไม่นานจริง ๆ เอ่อ แกเริ่มมีอาการปวดหัวเข่า
อืม
อยู่ดี ๆ ก็ปวด
ครับ
ปวด ปวดจนเดินไม่ได้ ปวดจนต้อง ต้องให้ลุงเอ ป ประคองอะ ตอนนั้นแกก็ไม่ทราบสาเหตุว่า ทำไมอยู่ดี ๆ แกปวดหัวเข่านะครับ
อืม
เรื่องมันก็โอเคแหละ ไปหาหมอมันก็ดูว่า มันจะไม่ได้เจออะไรร้ายแรงครับ ก็คือ อ่า โอเค มันก็เป็นโรคคนแก่ทั่วไปอะ
อา
สำหรับผู้สูงอายุนะครับ อะไรเงี้ย อาจจะมีโรคของ อ่า อาการปวดเมื่อยกล้ามเนื้อ หรือเอ็นมีปัญหา อะไรงี้ หมอก็ให้ยามากิน
ครับ
โอเค มันก็ มันก็ไม่มีอะไรที่คิดว่า มันจะถึงขั้นอาการ ถึงขั้นหนักมากนะครับ สิ่ง อาการที่ตามมาเลยคือป้าบีแกเริ่มเป็นอาการป่วยไม่มีเรี่ยวแรง ไม่มี ไม่มี คือจากที่ไม่เคยป่วยมาก่อนอะ จะพูดว่า
อืม
ไม่มี อยู่ดี ๆ ก็ไม่มีแรงอะ ไม่ไม่สามารถจะออกไปทำงาน
เออ
ไม่สามารถที่จะ เอ่อ ทำกิจวัตรประจำวันได้อะครับ
ครับ
จนมาอย่างเงี้ย อยู่ประมาณสักครึ่งปีแล้ว
อืม
แกบอกครึ่งปีแล้ว ทีเนี้ยพอเริ่มหาหมอทางด้านวิทยาศาสตร์มาบ่อยแล้ว แกก็เริ่มหาหมอทางด้านไสยศาสตร์บ้าง
อืม
นะครับ ก็ไปดูหมอดูท่านหนึ่ง ท่านทักว่าที่บ้านน่ะ มีพันบรรพบุรุษนะ มีวิญญาณบรรพบุรุษสิงอยู่
อืม อืม
ให้ไปขอขมาในสิ่งที่ล่วงเกิน
ครับ
ป้าบีคิดในใจ เอ๊ะ แล้วเราไปล่วงเกินตรงไหน ไม่เคยล่วงเกินนะ
อืม
อืม ก็เอาเรื่องนี้ไปปรึกษากับลุงเอ ลุงเอก็บอกว่า อืม ตอนแรกก็คือในใจอะ ร้อยเปอร์เซ็นต์ เลยนะ ก็ไม่อยากขายหรอก เพราะมันเป็นบ้านของบรรพบุรุษ แต่ในเมื่อป้าบีเขามีดำริว่าจะขายเพื่อจะเก็บเงิน เอาไปกินกันตอนแก่บั้นปลายชีวิต อีกจังหวัดหนึ่งที่ซื้อบ้านไว้แล้ว
ครับ
ใช้ชีวิตกันที่นู่น ก็เลยพูด เออออห่อหมกว่าเออ
อืม
คือถ้าบรรพบุรุษมีจริงอะ ผีปู่ย่ามีจริง ผีตายายมีจริงเนี่ย ก็ขอให้การขายครั้งเนี้ย มันลุล่วงไปได้ดีสำเร็จได้ไหม
ครับ
พอพูดคำนี้อะครับ จากที่ป้าบีแกโดน อ่า ไม่สบายไม่มีเรี่ยวแรง ปวดหัวเข่าเดินไม่ได้ กลายเป็นลุงเอทรุดครับ ทรุดเลย
อืม
ล้มหมอนนอนเสื่อโดยไม่มีสาเหตุ ผมไม่แน่ใจสิ่งนี้เรียกว่าคำสาป
เออ
หรืออาถรรพ์ หรือวิญญาณบรรพบุรุษทวงแค้นอะไรผมไม่รู้
อืม อืม
แต่รู้ว่ามันน่ากลัว
ครับ
ถึงขั้นตอนนี้แล้วอะ ลุงเอแกล้มหมอนนอนเสื่ออยู่ที่บ้านหลังนี้นะครับ
อืม
บ้านที่เป็นบ้านไม้สองชั้นที่ผมเล่า ป้าบีแกก็บอกว่า เออ ถ้าเป็นไปได้เราน่าจะออกจากบ้านหลังนี้เนาะ เดินทางกลับบ้านเราไปที่จังหวัดอีกจังหวัดหนึ่งที่เราปักหลักอยู่ที่นั่น
อืม
เผื่ออาการที่มันผิดปกติกับตัวเราเนี่ยมันจะดีขึ้น
ครับ
แกก็เดินทางกลับมา แต่ปรากฏว่าพี่เนตร มันทุเลาลงแต่มันไม่หาย
อืม
เคยเป็นไหมครับ มันอยู่ดีๆมันอ่อนแรงอะ
อืม ครับ
จะจับซ้อนจับส้อม จะกินข้าวก็ลำบาก จะเดินจะเหินก็ลำบาก แต่ออกมาที่นั่นมันเหมือนอาการมันลดลง
อืม
แต่มันก็ยังไม่หาย คราวนี้ร่างทรงก็แล้ว หมอดูก็แล้ว อ่ะ หมอผีบ้างดีกว่า
อืม
คุยกับหมอผีแกบอกว่า เออเนี่ย แกไปทำอะไรผิด แกไม่รู้จริงๆ ที่บ้านหลังนั้นน่ะ ตอนเนี้ยลุงเอแกก็ทรุด
ครับ
ถึงขั้นล้มหมอนนอนเสื่ออยู่ที่บ้านนั่น ไม่กี่วันเนี้ย แกจะต้องไปดูละ หมอผีท่านเนี้ยแกบอกว่า นะครับ อยู่ทางภาคใต้ท่านหนึ่งแกบอกว่า
อืม
วิญญาณบรรพบุรุษที่นั่นน่ะ เขาไม่ได้เป็นแค่วิญญาณที่เป็นบรรพบุรุษอย่างเดียว
ครับ
เขาเหมือนเจ้าที่เจ้าทาง
อืม
เขาเหมือนผู้พิทักษ์อยู่ที่นั่น และวัตถุประสงค์ของเขาเลย ตั้งแต่สร้างบ้านหลังนี้เลยนะครับพี่เนตร เขาต้องการให้ตกทอดเป็นสมบัติของลูกหลานเท่านั้น
อ๋อ
ไม่ว่าใครก็ตามที่ไม่ใช่นามสกุลนี้ หรือเครือญาติของนามสกุลนี้ เข้าไปอยู่ มีแต่ตายกับชิบหาย
โอ้โฮ ครับ
ผมไม่รู้จะเรียกว่าคำสาปดีไหม
เออ
แต่มันเป็นแบบนั้น
อืม เนี่ยเรียกเรียกว่าคำสาปอะ
พอคุยไปคุยมา
อืม
อ้าว พอ พอไปมาเนี่ย หลังจากนั้น สามสี่ วัน ป้าบีแกก็เดินทางกลับมาที่บ้านหลังนี้ ลุงเอแกก็มีญาติ ๆ แถวนั้นคอยรับส่งน้ำอยู่ในระหว่างที่ป้าบีมาถึงนะครับ พอมาดูก็คือ เออ มันก็ อาการภายนอกมันก็เหมือนคนไม่สบายธรรมดา
อืม
พี่เนตร แต่ว่า เหมือน ลุงเอแกจะสั่งเสียแล้วอะ
ครับ
ซึ่งป้าบีแกก็บอกว่า มันไม่น่าจะถึงขั้นเสียชีวิตนะ แกก็เลยรีบนำลุงเอส่งโรงพยาบาลน่ะ แกอาจจะบอกว่า เออ ลุงเอแกเพ้อ อะไรเงี้ย สั่งเสียให้ดูแลบ้านนู่นนี่นั่น ไปถึงโรงพยาบาล คุยกันไม่กี่ อ่า คุยกันไม่ได้กี่คำ พี่เนตร ลุงเอตายครับ
เฮ้ย
ตายเลย
โอ้โฮ
ตายจริง ๆ
เออ
แล้วแกก็เป็น เมียคนเดียวที่อยู่กับลูกติดอีกคนหนึ่ง ซึ่งลูกติดแกก็อยู่ที่กรุงเทพนะครับ
อืม
ทำงาน
อืม
แกไม่เข้าใจว่าแกเจอกับอะไรในชีวิต เพียงแค่แกมาบ้านหลังนี้บ้านหลังเดียว เวลาไม่ถึงปีชีวิตครอบครัวแกพังพินาศหมด เกิดการพลัดพรากหมด ไม่รู้พี่เนตรเชื่อไหม แกบอกว่า แกไม่รู้คิดอะไร
อืม
นึกอะไรนะอันนี้ แกก็เอารูปของลุงเอ ไปที่ห้องนั้นและแขวนไว้
โอ๊ย
และก็นำโกศของลุงเอไปเรียงต่อจากยายเหมือนกัน
ครับ
คือผมไม่ได้ถาม detail ลึกถึงขั้นแบบ เออ เฮ้ย ห้องเนี้ย ป้าบีมันมีกี่คน กี่รูป กี่อัฐิ อะไรอย่างนั้น
อืม ๆ
แต่ป้าบีแกบอกว่านับสายตาเนี่ยเป็นสิบ
อ้อ
คือผมว่าน่าจะเก่าแก่จริง ๆนะ
ครับ
เอ่อ ผมไม่ได้มีรูปเพราะว่า อ่า ป้าบีแกไม่ได้มีมือถือที่เป็นสมาร์ตโฟน
อืม
นะครับ เอ่อ คุยมาถึงตรงเนี้ย ผมก็เลยถามว่า แล้วป้าบีจะทำยังไงอะ แกบอกว่าในสุด สุดท้าย ในจิตสุดท้ายของแกคือ แกจำเป็นต้องขาย
ครับ
แล้วก็ คิดว่าต้องเอาเงินเก็บไปกินบั้นปลายชีวิต เพราะว่าแกไม่มีญาติ
เออ เหลือคนเดียวแล้วด้วย อืม
ถูก ผมก็เลยถามว่า เอางี้ไหมอะป้าบี ป้าบีไม่ลองแบบตั้งศาลพระภูมิ อะไรอย่างงี้ไหมอะ เผื่อมันจะดีขึ้น เผื่อมีเจ้าที่เจ้าทางที่คอยดูแล อะไรเงี้ย เผื่อป้าจะกลับไปใช้ชีวิตที่บ้านหลังนั้นได้ อาจจะดีขึ้นจากโรคภัยไข้เจ็บที่เป็นได้
ครับ
ถ้าป้าขอขมาโทษ ขอขมากรรม อะไรเงี้ย ผมก็พูดในทำนองประมาณเนี้ย แกก็กลับไปทำจริง ๆ นะพี่เนตร
อืม
แล้วแกไม่รู้ไปคุยกับใครแถวนั้นน่ะ คุยไปคุยมา มาตั้งศาลหน้าบ้าน หน้าเรือนไม้อะพี่เนตร
เออเออ
ขนาด สองคูณสอง เมตร
อืมใหญ่เนาะ
ผมก็เลยถามว่า ใครเป็นคนเป็นที่ปรึกษาป้าบีอะครับ แกก็บอกเนี่ยมีผู้รู้ท่านหนึ่งเนี่ย คิดราคาป้าแค่ ห้าพัน บาท
อืม
ผมดูศาลน่ะ คือมันเหมือนจะใหญ่กว่าตัวบ้านแล้วนะครับ
อืม
ผมก็เลยทักแกไปว่า ป้าบีจริง ๆ นะ ศาลคุณทำใหญ่ได้นะ แต่ไม่ใช่ใหญ่อย่างงี้ ถ้าศาลใหญ่กว่าบ้านน่ะ คือเจ้าที่อะเขาจะ จะพูดว่าไงอะ
อืม
แทนที่แบบจะดูแลรักษา เขาจะเหมือนเขาเป็นนายคุณน่ะใช้คำนี้
อืมอืม
ผมก็อธิบายในเชิงอย่างเงี้ยนะ แกก็ไม่เชื่อ แกก็ไม่เชื่อผม แกก็เอาศาลพระภูมิ สองคูณสอง เมตรของแกอะลงไป ผมไม่แน่ใจว่าไอ้ศาลพระภูมิใหญ่ขนาดเนี้ยมันเป็นหลักกี่หมื่น
ครับ
แต่แก แกก็ลงทุน แกก็จ้างคนนั้นน่ะ ห้าพัน ผมไม่แน่ใจว่าเป็นพราหมณ์ เป็นหมอผี เป็นร่างทรง หรืออะไรมาตั้ง ผมก็เลยคุยกับแกไปว่า คือถ้าเหมือนหมอปลาพูดพี่เนตร ศาลพระภูมิถ้ามีเจ้าที่มันโอเคนะ
อืม
คุณตั้งดี มันก็เป็นศรีแก่ตัวคุณ
ครับ
แต่ถ้าศาลพระภูมิเมื่อไหร่คุณตั้งไม่ดี คุณเอาคนไม่มีความรู้มาตั้ง ไอ้สิ่งที่อยู่ในศาลพระภูมิมันจะไม่ใช่เจ้าที่นะ
อืม
อืม มันจะเป็นสัมภเวสี หรือเป็นอะไรก็ตามที่ไอ้คนคนนั้นเชิญมา
ครับ
ถูกไหมครับ
อืม
อา ผมก็พูดกับป้าแกไปอย่างงี้ แกก็บอกแกไม่รู้ แกไม่มีความรู้เรื่องนี้เลย คือผมเห็นรูปถ่ายนะครับที่ญาติเขาเอามาให้ดูอะ มันเหมือนจะบังบ้านด้วยนะครับพี่เนตร
อ๋อ
ทีเนี้ยใครไปใครมา
อ๋อ
เออ ไม่รู้ผมคิดไปเองไหม ตั้งแต่ตั้งศาลพระภูมิเนี้ย เหมือนบ้านมันเฮี้ยนกว่าเดิม
อืม
เหมือนบ้านมันเฮี้ยนกว่าเดิม ก็คือ ใครก็ตามที่จะมาซื้อบ้านอะ ผมยกตัวอย่างเช่น คือบ้านหลังเนี้ยที่ เจ็ด ไร่นะครับ
อืม
พร้อมบ้าน เนื้อบ้าน สอง ชั้น ถือว่าใหญ่มาก
ครับ
ขายไปแค่ สิบ ล้านเองครับ
อ๋อขายได้สรุปแล้ว
คือขายไม่ได้ครับ
อ๋ออ๋ออ๋อ
คือ คือ คือขายแค่ สิบ ล้าน เพื่อจะให้มันถูก แล้วก็ขายออกเร็วๆ
อ๋อ
แต่พี่เนตรเชื่อไหมว่า พอมีคนวางมัดจำ หรือคนสัน เซ็นสัญญาปุ๊บ ไอ้คนที่เซ็นสัญญาหรือวางมัดจำนั้น มีอันเป็นไปทุกคน
อืม
รายแรกเนี่ยเซ็นสัญญาแล้ว วางมัน จัน อ่า วางมัดจำ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ แล้ว จะมาเซ็นในวันนั้น ปรากฏว่ารถชนเสียชีวิต
โอ้ย
แล้วญาติพี่น้องเขาก็เลยยกเลิกเลย
ครับ
นี่คือรายแรก รายที่ สอง มาก็คือ มันเหมือนมีเหตุให้เป็นอันเป็นไปอีก
อืม
วางมัดจำจะมาเซ็นสัญญา ปรากฏว่าลูกเขาเข้าโรงพยาบาล
อืมอืม
เข้าไอซียู อาการหนัก อยู่ดี ๆ ก็เป็น จนต้องทิ้งการเซ็นสัญญาและรีบไปด่วน นี่คือรายที่ สอง
อืม
รายที่ สาม เนี่ย ก็คือเป็นพ่อมากับลูกสาว มากับจังหวัดใกล้ ๆ เนี่ยแหละครับ เดินทางมารถประสบอุบัติเหตุ
โอ้ย
ไม่ถึง ไม่ถึงกับเสียชีวิต แต่มาไม่ถึง มาไม่ได้
ครับ
ก็ถอดใจไปเป็นรายที่ สาม มันเป็นอย่างเงี้ยมาเรื่อย ๆ จนทุกวันเนี้ยพี่เนตร บ้านยังขายไม่ได้เลยครับ
อืมอืม
อืม แกบอกว่าแกก็ไม่รู้จะทำยังไงแล้ว บ้านมันขายไม่ได้จริง ๆ อืม แกก็ภาวนา แกก็ขอขมาแล้ว แต่เหมือนดวงวิญญาณที่อยู่ที่นั่นน่ะ จะไม่ตอบรับสิ่งที่แกขอ
ครับ
อืม และแกบอกว่า แกกลับไปล่าสุด คือแกเห็นลุงนะครับ ลุงเออะ อยู่รวมกับคนพวกนั้นแล้ว
อืม
อืม นี่คือแกเห็นด้วยตาเนื้อนะครับ
ครับ
แล้วแกก็กรี๊ดสลบไป หลังจากนั้นมาแกก็กลับมาอยู่ที่บ้านที่จังหวัดเนี้ยครับ แกไม่ไปที่นั่นอีกเลย และทุกวันนี้แกยัง ค ประกาศขายอยู่เลยครับ
โอ้โห
ผม ถ้ามีอัปเดตล่าสุดเดี๋ยวผมจะมาเล่าให้ฟังอีกทีครับ
ครับ
เรื่องราวทั้งหมดทั้งมวลก็จะประมาณนี้ครับ
อืม
บ้านขังผี
คือต้องบอกนะเท่าที่ผมเคยได้ยินได้ฟังมาในเอ่อหลายๆที่เลยที่เขาเป็นคนโบราณโบราณในสมัยก่อนเนาะเวลาที่เขามีบ้านสักหลังหนึ่งแล้วเขามีครอบครัวเนี่ยนะเขาจะหวงแหนบ้านหลังนี้มากรวมถึงพื้นดินพื้นที่นะครับเวลาที่เขาจะสิ้นลงไปอะไรเงี้ยแล้วแต่เนี่ยเขาจะมีความสั่งเสียถึงแบบว่า
ใช่ ใช่
อย่าขายบ้านหลังนี้นะต้องเป็นสมบัติแก่ลูกแก่หลานแก่ต้นตระกูลกูนะอะไรเงี้ยใครขายนะขอให้มันชิบหายนะขอให้มันหนึ่งก็นี้คือไอ้คำพวกเนี้ยมันเป็นคำศักดิ์สิทธิ์นะในสมัยโบราณ
ใช่ๆ ใช่ ใช่ครับ
เพราะคนสมัยโบราณเนี่ยเขาจะยึดถือสัจจะเป็นหลักเลยเพราะฉะนั้นเนี่ยเวลาที่ใครผิดสัจจะหรือจะกระทำอะไรก็แล้วแต่ที่มันที่มันเป็นแบบเนี้ยก็คือแบบขายแล้วล่ะไม่อยากจะรักษาไว้ละ
ครับ
มันก็เลยมีเหตุเพศภัยนะอันนี้ความคิดส่วนตัวผมนะ
ใช่ครับ
เออแล้วก็เออต่อต่อคุณชาติเชิญอืม
คือ ผมฟังมา คือผม เท่าที่ผมฟังมา ผมก็ไม่เคยเจอเรื่องแบบนี้นะครับ
อืม
คือเกิดจากที่บรรพบุรุษเล่นงาน ครั้งนี้เป็นเคสแรกที่ป้าคนนี้ที่ผมรู้จักอะแกเล่าให้ฟัง ผมก็เลยแบบ เออ มันก็ถึงบางอ้อเหมือนกันว่า เหมือนที่พี่เนตรพูดเลย
เออ ครับ
ว่า คนสมัยโบราณน่ะเขามีความศักดิ์สิทธิ์จริง ๆ ครับ
เออ คือสมัยก่อนนะนะพูดถึงอะนะเวลาที่เขาทำอะไรเนี่ยเขานับถือสัจจะและอีกเรื่องหนึ่งอ่ะก็คือเรื่องของเอารูปอะไปไว้อะเนาะผมเคยไปเออบ้านเพื่อนแล้วเขาก็เป็นอย่างนี้จริงๆนะครับเขาก็เป็นเออเออเขานับถือบรรพบุรุษเขาก็เป็นลาวซ่งอะนะ
อืม ใช่ ใช่ครับ ใช่ครับ
แล้วเขาก็เก็บไว้โอ้โหเชื่อไหมคุณชาติผมเนี่ยนะเดินไปเป็นเด็กอะ
อา
มันเหมือนไม่รู้คิดน่าจะคิดไปเองแหละแต่แต่เหมือนสายตาของทุกท่านเนี่ยมองเราจริง
ใช่ ใช่ครับ
ๆเออ
คือคนสมัยโบราณนะครับ เขาจะไม่มีถ่ายรูปถ่ายสีนะครับ
เออ
เขาจะเป็นรูปถ่ายขาวดำหมดเลย แล้วก็
อืม
กรอบรูปงานศพเขาจะไม่ได้เหมือนสมัยนี้นะครับ มันจะเป็นกรอบรูปไม้โบราณ ๆ ถ้าคนเห็นสมัยโบราณนะครับ
อ๋อ
ที่เป็นกรอบ กรอบดำ
อืม
นะครับ แล้วรูปคนโบราณเนี่ยน่าจะไม่ยิ้มนะครับ
อืมใช่
น่าจะบึ้งทุกคนเลย
ใช่
น่า น่าจะบึ้งทุกคนเลย แล้วก็จะเป็นชาตะมรณะ
เออ
แล้วก็ อ่า โกศเนี่ยผมไม่แน่ใจว่า
อืม
ปกติมัน คนเสียชีวิตมันต้องเอาไปไว้ที่วัดไหม แต่ป้าบีแกบอกว่า
ครับ
เนี่ยมีเป็นตับเลยเนี่ยเรียงกันตรง
เออ
เนี้ย
คือถ้าเป็นพิธีกรรมทางสายภาคกลางหรือภาคเหนือที่ไหนก็ไม่รู้แหละแต่ว่าในความรู้สึกผมอะที่เคยได้ยินได้ฟังมาเลยก็ไปมาคือเขาจะเก็บไว้รวมกันคุณชาติ
ครับ
อ่าเก็บไว้รวมกันแล้วเวลาที่วันสำคัญของตระกูลทีหนึ่งเนี่ยเขาจะเอามาทำบุญที่วัด อ่าให้ลูกให้หลานยกมาทีละอันทีละอันรวมถึงรูปเลยมากองรวมกันแล้วก็ทำบุญ
อืม
ทำบุญกระดูกเขาเรียกว่างั้นนะ
อืม น่าจะ ใช่น่าจะแบบนั้นแหละครับ
ทำบุญ
ถ้าอย่างงั้น
อ่าเสร็จสรรพเรียบร้อยแล้วเขาก็ค่อยอาจจะเรียกไม่เหมือนกันทางภาคใต้ภาคเหนือภาคกลางเรียกไม่เหมือนกันแต่ว่าความหมายเดียวกันก็คือทำบุญให้กับบรรพบุรุษ
อืม
อ่าแต่วันใดวันหนึ่งที่แบบ
ครับ
บ้านอะเนาะบางทีอะเราก็อยากจะขายเพื่อจะเปลี่ยนไปโน่นไปนี่บางทีมันขายขายไม่ได้ดิ
ใช่ คือต้อง ต้องนับว่าป้าบีแกเป็นคนนอกนะครับพี่เนตรเพราะว่าแกแต่ง
อืม
เพิ่งจะแต่งเข้ามาแล้วก็
เออ
เอ่อ แก คุยกันน่ะ เพราะว่าแกบอกว่า
อืม
คือถ้าเป็นบ้านตรงเนี้ยมันค่ารักษาด้วย
อืม
อ่า แล้วก็ที่ทางตรงนี้ก็ไม่มีคนดู
อืม
แกบอกว่า ถ้าเรา สอง คนผัวเมียเนี่ยขายไปเก็บเงินไปใช้ในบั้นปลายชีวิต อะไรเงี้ย
เออ
ที่บ้านเกิดของแกอะก็ ก็น่าจะดีกว่า นั่นเลยเป็นสาเหตุที่
เออ
แกติดประกาศขายบ้านและนำมาซึ่งจุดจบของสามีแก
ครับ อืม
และทุกวันนี้แกก็ยังไม่หายจากโรคนะครับ แกก็ยังเป็นอยู่
โอ้โห
มันเหมือนโดนคำสาปไปเลยครับ เหมือนที่พี่เนตรบอก
เออ พูดยากนะเรื่องแบบเนี้ย
ใช่ครับ
แต่ละตระกูลแต่ละตระกูลเนี่ยเราจะเอ่อให้พูดเหมือนกันนะก็ยากเนาะไม่รู้ว่าต้นตระกูลเขาจะอ่าพูดอะไรกันมาแล้วก็สืบทอดกันมาแต่ในความรู้สึกเราอ่ะบางทีอ่ะถ้าจะทำอะไรนะ
ใช่
เราก็ควรจะไปบอกผู้ใหญ่ซะก่อน
ใช่
อ่าไปจุดธูปบอกท่านทุกท่านเลยที่อยู่ตรงนั้นนะลูกมีความจำเป็นจะต้องขายนะเดี๋ยวขายเสร็จแล้วนะลูกจะทำโกศเจดีย์
ใช่
ไปไว้ที่วัดแห่งไหนก็ได้สักอ่าท่านละนะท่านละเอาไปรวมกันนะเป็นเจดีย์ใหญ่
อืม ใช่
อยู่รวมกันเลยอะไรเงี้ย
อ้อ หมอผีพูดเหมือนพี่เนตรเลยครับแกบอกว่า
อืม
ถ้าจะให้ขายได้จริง ๆ ต้องเจรจา
เออ
ต้องเจรจากับเขา ไปขอขมาและเจรจา
อืม
แต่ผมไม่รู้ ว่า ป้าบีแกจะไปเจรจายังไงเหมือนกันนะครับเพราะว่าที่นั่นก็
โอ้ ยิ่งไปทำไปทำศาลให้อย่างเงี้ยยิ่งยิ่งแบบเอออยู่นี่นะไม่ต้องไปอยู่ในบ้านนะโอ้อันนี้มันเหมือนแบบ
ใช่
มันหยามกันงั้นนะ
ใช่ๆ
เออ
อาจจะแบบว่า
ถ้าเขาถ้าเขาเป็นเขาล่ะบ้านกูนะ
อืม
อยู่ดีมึงมาไล่ให้กูไปอยู่ตรงโน้นอะไรก็ไม่รู้บ้านเล็กๆเนี่ยใช่ปะล่ะ
อืม
เออมันก็มันก็พูดยากอะเรื่องแบบเนี้ยอืม
ใช่ครับ อืม ก็เดี๋ยวถ้ามีอัปเดตจะเล่าให้ฟังอีกทีครับอันนี้ก็
อ้าวยินดี
เบาๆครับปีใหม่หอมปากหอมคอ
ได้ได้ครับคุณชาติเอาละครับนี่คือเรื่องราวทั้งหมดที่คุณชาตินำมาฝากกันเดี๋ยวยังไงมีอะไรอัปเดตก็อย่าลืมมาอัปเดตกันนะครับ
ได้ครับผม
โอเค กาสวัสดีปีใหม่คุณชาตินะมีความสุขมากๆนะ
ปีใหม่ทุกท่านครับสวัสดีพี่เนตรทีมงานด้วยครับ
เอ่อสุขภาพแข็งแรงนะครับแล้วก็ขอให้การงานการเงินเจริญรุ่งเรืองนะ
เช่นกันครับ ครับผม
โอเควันนี้ขอบคุณครับ
ได้เลยครับสวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับ